สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นุ้ยพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองค่ะพาคุณผู้ชมนะคะมาเยี่ยมชมกิจกรรมที่ชุมชนตำบลม่วงกรวงนะคะได้ร่วมกับเบโดจัดขึ้นนั่นเองค่ะนั่นก็คือการท่องเที่ยวเชิงนิเวศป่าชายเลนที่เห็นนี้เลยค่ะ การจัดการท่องเที่ยวเชิงนิเวศป่าชายเลนของกลุ่มวิสาหกิจท่องเที่ยวชุมชนตำบลม่วงกรวงอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองนะคะจัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูป่าชายเลนในชุมชนและยังเป็นการส่งเสริมให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวโดยมีกิจกรรมนั่งเรือชมทัศนียภาพป่าชายเลนดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นตามเกาะต่างๆและเยี่ยมกระชังปูนิ่มของชาวบ้านโครงการนี้สร้างรายได้ให้กับชุมชนและยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนอีกด้วยค่ะ โครงการดีๆแบบนี้นะคะเราต้องช่วยกันสนับสนุนค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่านอกจากเป็นโครงการนะคะที่จะช่วยในการอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วนะคะยังเป็นโครงการที่สร้างรายได้มาถึงชุมชนเลยทีเดียวค่ะจะได้ช่วยกันส่งเสริมนะคะและอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ